สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๊าด
เบิ่งเนี่ยมาปลุก มือมาแต่มื้อเช้านี่พะนะบ่กล้าปลุกพะนะ
มาแล้วผมมาจอดนี่ผมมาเอิ้น
โอ้ขอบคุณ
ผมมีคนลุกผมก็เลยไป
มาเอิ้นบ่ได้ยิน
มากๆเลย
<laughs>
นี่ไงพี่น้อง
ป๊าด
มาแล้วไป ทำการแสดงเลยได้นี่ ด่วนๆเลยให้ลูกน้องได้กินได้ เขาได้เฮ็ดงาน พี่น้อง ก้อนเนื้อเพิ่น ขอบคุณมากมายเลยจากคุณพ่อยังครับเนี่ย
ผมประจวบรอบสุริวงศ์
อ๋อคุณพ่อประจวบ
อืม เห็นในอันนั้นอยู่เด้
อันนี้ที่ตะพ่อแม่ไป
ว่าประจวบ
บ้านลุงหญิงตอนนั้นที่ผมบอกว่าให้ปักหมุดนั่นนะ
อ๋อ
จ้า
ปักหมุดแน่บ่ได้พากับกาแฟ จังซี่นะ
เออท่านจิตรักบัวตั้งแต่ย่านเพิ่
พอหยุดก็ย้านแต่
นย่านมันรบกวนเพิ่นผู้นี้เพิ่นเนาะ
ผู้นั้นผู้นี้ว่า
มือทำบุญน่ะนะ
บัวอยู่นี่มีครบตัวอย่างครับพี่น้อง ทั้งรถเมนู อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบ
เอามาห้อยเอาห้อยไว้นี่ก่อนก็ได้เถอะ
ขึ้นพ้นตกเตะ
คนลิ้นครับแต่ว่าอยู่นี่บ่ฮู้ว่าตกแฮงบ่
ไง
ที่นี่มันน่าจะ
ผมบ่ได้อยู่นี่แหละ
เอา
ที่
ห้อยไว้หั่นก่อนก็ได้
ผมอยู่พุ่นนะอยู่ปากเกร็ดพุ่นเด้
ป๊าด
โอ้ ไกลเติบอยู่ซะนี่
ประมาณ10กิโลนี่ครับ ก็เบิ่งตลอดเนาะจังฮู้ว่ามานี่
มีทีมงานรถบัสผมไปทุกคน ไปทำบุญร้อยวันผู้เอ อาจเขาน่าจะอยู่ทางนี้แหละอาจ เพราะว่า เวทีมันอาจจะไปแนวพุ่นเฮ็ดจังไดก็ได้ที่เฮาสิออกเร็วที่สุด เดี๋ยวเราลองคุยกับทางมัน ทางผู้ เจ้าของพื้นที่เขานำกันไว้เฮาหันไปทางใด
โอ้ยไปจะมาไปจะไหนมาไหน
เอา
ตั้งสองเวทีใส่กัน
บ่ได้มาครับ
นี่เดี๋ยววงสองคนมาก่อนเลย รถปลาดมตัวนี้
เสียดายบ่ได้มาคือ
เอาสิได้เบิ่งติ <laughs>
บ่ยากผมเบิ่งไอ้ อันนี้ก็ได้
ยังคือไหลสวนอยู่ไปเรื่อย
พวกเที่ยมื้อนี้ผมก็สิเฮ็ดงานล่ะผมไป แล้วพอดีเขา
มื้อนี้วัน
ลุงกับป้าก็บ่อยู่
อาทิตย์ติวันเสาร์วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ครับ
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์สิบ่อาญะอยู่ติ เนาะแต่มื้อคืนก็
มันก็คิดว่านั่นล่ะเพราะว่ามันต่อเนื่องมาจาก มันที่คืนนี้
มื้อคืนก็อาญะเลยมื้อคืน
คืนก็แน่น คืนก็บ่ได้ ดีใจนำผู้จัดเด้เนาะ
โอ้ก็ว่าแล้ว
ได้เงินก็ได้คันผู้จัดบ่ได้เงินก็ เฮาก็เหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่เด้ <laughs> จึง เดี๋ยวผมไล่รถไทยเยอะแบบ สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง เอา โอ้ยรถไปกัน แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมานาก็บ่ได้พัก
ไม่เขาไปจอดโซนนู้นเลย
<laughs> ห้องพักเต็มตีรถกลับมาเห็นจอดเนี่ย
มาหัน งงกว่าเราผู้จัดเขาได้เขามาหา ตั้งแต่รถก็เตรียมเดือนแล้วเด้อ
ไปจอดไสล่ะ
นะ
สิไปจอดไสล่ะ
ไปทางบุญของเขาสิอยู่ทางนี้ ตั้งแต่รถนี่ก็สนามฟุตบอลหนึ่ง สอง40 คันหมดแล้วแต่รถหกล้อสองวงเนาะ
แค่คันเดียวก็บ่แห้งแล้วล่ะแค่วงเดียวก็บ่แห้งแล้วล่ะ
ครับ แต่ว่าวงมันของวงหนึ่งว่าท่านเนี่ยมาของวงหนึ่งไปงานบรรดาประดุก ขอบคุณคุณพ่อนะครับเอา
ประจวบ
พ่อประจวบเอา ซอยจุมาฝากตั้งแต่เช้าเลย
มาเที่ยหนึ่งแล้ว
มาแต่มื้อเช้า
บ่เห็นพ่อยุทธ
ซุมนี้บ่ทันตื่นติ
ยัง มาปลุกแสดงว่าเออแล้วบ่มีคนลุกกันเมื่อวานไปหลับไปนอน
บ่มาเอิ้นทางนี้เนาะได้ยินเด้นี่ ยินเสียงเอิ้น ยิ่งว่าลุกทำไมว่าซั่น
ทีแรกที่ว่าพอต้นเขาจะมานอนเห็นลงคลิปไปตอนตีห้า
เออนี่พ่อต้นอยู่นี่
ไปเบิ้งเราเห็นรองเท้าจอดกันเลย
มาฮอดก่อน มาต้นมาฮอดรุ่นแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายเนาะ
เออพ่อต้นแล้วมาฮอดรุ่นผมเด้
เจอนั่นแหละ
มันมาจอดอยู่ตลาดอันอิหยังก่อนสะพานใหม่ไหม
ทำไมเราก็จอดเทื่อนึงแล้วเราก็เราลงคลิปนึงเทื่อนึงเราก็มาลงนี่อีกเทื่อนึง
ครับ เออผมแซงอยู่ บ่เห็นกันจักเทื่อได้เด็กอะไรไปไผไปมันอยู่รถบัส วงหนึ่งกับวงสองบ่เห็นกันจักเทื่อจะมีมื้อนี้ได้เห็นหน้ากัน
รถจอดจนพ่อกัน ก็เขาอยู่โดม
เออบ่ทันลงก็บ่เห็นกันเพราะว่ามันซ้อมคนละรอบนะครับ ของผมซ้อมแล้วก็วงหนึ่งแล้วก็ซ้อมแล้วก็ออกมา
เห็นอยู่เห็นรถบัส แต่ว่าบ่ได้เห็น เห็นแต่รถ
เดี๋ยวนั้นก็สิรอสถานที่เอาบ่มีแนวมาให้พ่อแล้วนั่งเดี๋ยว
เก้าอี้อยู่ไสล่ะ
บ่นั่งก็อยู่แต่ก็อยู่นี่
รถบัส วงสองกำลังเข้ามาพี่น้อง สถานที่มื้อนี้สองวงพี่น้อง แต่รถก็เต็มแล้ว ทีมงานเรา ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็จอด
ที่ใส่ล่ะ เราต้องให้ใกล้เดี๋ยวความไม่ใช่ขั้นติรักว่า
<laughs>
กากาแฟ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปกินกาแฟตื่นมาบ่ได้กินกาแฟต้องกินกาแฟกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อประจวบพี่น้อง
เขาลงไปสามกระสอบ
ค่ากาแฟพ่อยุทธ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
โทรหา แบต